สวัสดีครับผม Nguyen Archery วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆนะครับของหน้าไม้กลหรือว่า repeating crossbow หรือจะเรียกว่า Chu-ko-nu หรือหน้าไม้ของขงเบ้งนะครับก็เป็นหน้าไม้ที่มีลักษณะหรือว่ากลไกนะครับในการใช้งานอ่าก็คือสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเราสับคันมันปุ๊บปุ๊บไปยิงปั๊บปั๊บปั๊บต่อเลยนะครับอ่าแมกกาซีนตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณสิบลูกนะครับอ่าขอเล่าที่ไปที่มานิดนึงของตัวหน้าไม้ตัวนี้นะครับหน้าไม้ตัวนี้ก็มีหลักฐานว่ามีการคิดค้นมาตั้งแต่ช่วงของยุครณรัฐนะครับโดยรัชฉู่ก็คือค่อนข้างยาวนานเลยนะครับหรือบางแหล่งก็บอกว่าคิดค้นโดยขงเบ้งนะครับหรือว่าจูกัดเหลียงก็เป็นที่มาของ Chu-ko-nu ก็เป็นชื่อของหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ก็ขงเบ้งคิดค้นมาเพื่อใช้งานนะครับให้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปได้ใช้เพราะว่ามัน ทำง่ายนะครับแล้วก็ฝึกง่ายนะครับก็คือสามารถ สับคันได้ปุ๊บปุ๊บก็สามารถยิงได้เลยนะครับก็เป็นเรื่องของที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเป็นหลักฐานที่มีรูปร่างหรือว่ารูปภาพที่ชัดเจนในตำราก็จะเป็นในส่วนของยุคราชวงศ์หมิงนะครับแล้วก็จะมีรูปรูปภาพของเขานะครับแล้วก็มีภาพวาดนะครับที่มีการใช้งานทั้งแบบเป็นอ่าอ่าเป็นแบบ ใช้ส่วนบุคคลนะครับเป็นอาวุธส่วนบุคคลประจำกายนะครับหรือเอาไปใช้เป็นอาวุธประจำหน่วยอ่าก็คือติดตั้งบนกำแพงติดตั้งบนเรืออะไรพวกนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับหน้าไม้กลก็ถูกใช้งานมายาวนานนะครับจนจนช่วงราชวงศ์ชิงเลยนะครับก็ถือเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ เป็น มีใช้งานในครัวเรือนนะก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาเอาไปใช้ป้องกันโจรอะไรพวกนี้นะครับป้องกันป้องกันขโมยเป็นอาวุธป้องกันตัวภายในบ้านนะครับเพราะว่ามันหยิบใช้ง่ายนะครับคือมีเหตุขึ้นมาก็จับปุ๊บนะครับสับสับสับใส่ได้เลยนะครับก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คนที่แรงน้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับหน้าไม้กลแบบนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูลักษณะคร่าวๆของเขานะครับ วัสดุหลักในการทำเนี่ยก็เป็นไม้นะครับผมก็ใช้ไม้เป็นหลักในการทำจะมีส่วนของปีกนะครับที่จะเป็นไผ่นะครับก็ ตัดเป็นแบบนะครับแล้วก็ติดตั้งส่วนหลักๆจะมีอยู่สองส่วนนะครับจะมีส่วนของ tiller นะครับหรือว่าตัวด้ามของหน้าไม้นะครับแล้วก็ตัวของ magazine นะหรือว่าตัวใส่ลูกของหน้าไม้นะครับก็เป็นกลไกนะครับเอามาติดตั้งกันนะครับตัวนี้ น่าสนใจครับผม มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ข้อดีอย่างแรกก็คืออัตราการยิงที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องอ่า อันนี้ก็จะเป็น magazine เขานะครับใส่ได้ใส่ลูกนี้ได้สิบลูกนะครับนี่ลูกหน้าไม้ลูกหน้าไม้แบบนี้จะไม่มีปีกนะครับเพราะว่าถ้ามีปีกเวลายิงมันอาจจะขัดนะครับหรือว่าทำให้มันเกิด เสียหายได้ปีกอาจจะรูดข้างในเสียหายนะครับเขาเลยไม่ติดปีกแต่คราวนี้สิ่งที่มันมากับการไม่ติดปีกก็คือลูกหน้าไม้เนี่ยบางทีมัน ไม่ไม่วิ่งตรงนะครับคือลูกวิ่งตรงมันก็มีบางลูกอาจจะวิ่งเฉยๆนะครับก็ เน้นยิงเยอะนะครับยิงเยอะยิงเร็วนะครับแต่เรื่องความแม่นเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากันนะครับต่อมาคือเรื่องของความแรงนะครับความแรงเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดเพราะว่าด้วยกลไกนะครับถ้ามันใช้ใช้ ปีกหน้าไม้ที่แรงมากๆเนี่ยบางทีกลไกมันรับไม่ไหวจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์นะครับแต่ตัวนี้ผมทำไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ปอนด์นะครับก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับก็ข้อดีนะครับก็คือยิงเร็วใช้งานง่ายนะครับใช้แรงน้อยอย่างหนึ่งคือใช้แรงน้อยเพราะว่ามันมีระบบของคานนะครับทำให้ปกติทำห้าปอนด์นะครับเราใช้มือดึงเนี่ยถือว่ายากนะครับแต่พอ มีคานขึ้นมานะครับเราสามารถใช้นิ้วก้อยเกี่ยวได้เลยนะครับนี่ครับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งอ่าส่วนข้อเสียก็อย่างที่ว่าคือความแม่นยำมันน้อยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเล็งยิงแบบปราณีตได้นะครับเราต้องยิงแบบกะยิงอย่างนี้นะครับนี่ยิงแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็จังหวะที่เรายิงมันมีการสับมันอาจจะมีการแรงสั่นแรงอะไรพวกนี้ทำให้ลูกมันอาจจะไม่ได้ตรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของลูกที่มันไม่มีปีกนะครับทำให้มันอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของข้อจำกัดของความแรงอ่าอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่มันแรงน้อยแต่แต่ในยุคโบราณเขาบอกว่าเวลาใช้งานนะครับถ้าอยากจะเน้นว่าเอาให้แบบ อ่าเสียหายเยอะๆนะครับก็ต้องเอาไปป้ายยาพิษนะครับอ่ายิงคือยาพิษเนี่ยต่อให้โดนลึกไม่ลึกนะครับก็มีผลเหมือนกันนะครับก็เป็นหน้าไม้ที่ น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับหน้าไม้กลตัวนี้ กลไกการ ยิงคร่าวๆของเขานะครับไอผมทำให้ดู อย่างแรกเราใส่ลูกเข้าไปนะครับปุ๊บเข้าไป ดันไปข้างหน้านะครับ นี่พอดันไปข้างหน้าปุ๊บนะครับ ตัวลูกนะครับมันก็จะมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็คือพร้อมแล้วนะครับพอเราดันนะครับ พอเราดัน คันกลับเข้าไปนะครับมันก็จะ ผมเอาออกเพื่อความปลอดภัย มันก็จะ ไปข้างหลังนะครับเนี่ยพอไปข้างหลังปุ๊บจะเห็น จะเห็นพินตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ พินตัวนี้นะครับพอดันมาถึงสุดนะครับ ตัวสายก็จะโดนพินตัวนี้ดันขึ้นก็จะเป็นจังหวะที่มันลั่นออกไปนะครับทำให้เวลายิงมันสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องครับคือสับยิงสับยิงก็เป็นอาวุธแบบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของของทางจีนเขานะครับก็เป็นอาวุธที่ น่าจะเป็นอาวุธอัตโนมัติหรือว่ากึ่งอัตโนมัติยุคแรกๆเลยนะครับว่าเดี๋ยวถ้ามีรีวิวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทำให้ดูติดตามชมได้เลยนะครับ